เช้าวันอาทิตย์กับอุณหภูมิ สามสิบ องศา ถือว่าอากาศไม่ร้อนเกินไปสำหรับทริปสระบุรีในวันนี้ โดยปกติทุกๆครั้งผมจะออกทริปด้วยมอเตอร์ไซค์คนเดียวมาตลอด แต่ในครั้งนี้ผมได้รับคำชักชวนจากพี่ลิน ผมจึงไม่รอช้าที่ตกปากรับคำ เพราะเห็นว่าเป็นเส้นทางใกล้ๆ ไปกลับภายในวันเดียว จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้คือเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าจังหวัดสระบุรี เพื่อให้เห็นอะไรใหม่ๆ เราจึงไม่เลือกใช้เส้นทางหลักในการเดินทาง โดยในช่วงแรกให้พี่ลินนำไปก่อน เนื่องจากพี่ลินคุ้นเส้นทางมากกว่า
เนี่ยเขาเรียกถนนนิมิตใหม่
หลังจากนี้ให้ผมนำใช่ไหมพี่
แต่
ก็ตามเนี้ยนะพี่
หลังจากนี้พี่ลินให้ผมเป็นคนนำบ้าง เนื่องจากพี่เขาไม่มี จี พี เอส สำหรับนำทาง
มันมาถึงตรงนี้แล้วมันบอก มันเหมือนมันหยุดอะพี่
อ๋อเออใช่เราตั้งไว้ตรงนี้มันเป็นจุดแวะพักไง
จี พี เอส ผมยังไงเนี่ย งงๆ จะให้เลี้ยวเข้าข้างทางอยู่เรื่อยเลย มันใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีพี่
หรือจะไปทางหลักเอาไงก็ได้นะ
ไม่ไม่พี่ไป ก็อยากไปทางอย่างนี้แหละพี่ ทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเขาสุดสุดตรงเนี้ยเราก็เลี้ยวขวามันจะเป็นสามแยกบังคับเลย ตรงเลี้ยวขวา
ตอนนี้อยู่แถวลำลูกกาครับ อันนี้ อันนี้เป็นนาข้าวหรือว่าน่าจะเป็นนาข้าวนะครับ
กาแฟแก้วละสิบบาท
เหรอ
กาแฟร้านร้านร้อยปี
กาแฟแก้วละสิบบาท
เดี๋ยวแวะไปดูไหมล่ะ
เส้นทาง โอ้แถวนี้ตกปลากันเยอะมากครับ เมื่อวานเพิ่งล้างรถมาโหลื่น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  โหลื่นด้วยครับ โอ้แถวนี้คลองสิบห้าครับ ขายต้นไม้กันเยอะมาก มีหลายแบบทุกชนิดต้นไผ่ ไม้ประดับ เยอะมากๆครับใครสนใจบริเวณคลองสิบห้าครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาหลังจากวิ่งเส้นรังสิตนครนายกนะครับ เข้ามาก็จะเจอที่ขายต้นไม้เยอะมากๆเลยครับ เหมือนเลยมาแล้วพี่ เหมือนเลยมาแล้วเดี๋ยวลองวนกลับ ตรงนี้เลยครับ
แล้วเราก็มาถึงร้านกาแฟป่าไผ่กาแฟดริป บรรยากาศร้านร่มรื่นเป็นกันเอง อยู่ติดคลองบ้านนา รู้สึกร่มรื่นเพราะมีต้นไผ่ขึ้นรายล้อม
ทั่วไป
ขนมจะมี บราวนี่แล้วก็อันนี้ชีสเค้กหน้าไหม้
สินค้าเด่นของที่นี่ก็คือกาแฟและบราวนี่ แต่ลูกค้าที่มาทานกาแฟมักถามหาอาหารประเภทอื่นๆ ช่วงหลังๆทางร้านจึงมีขนมจีนหลากสีไว้บริการ ร้านนี้เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับลุงครับ เรามาทางไหนเนี่ย เรามาทางนี้นี่ ใช่ไหม
จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อครับ ถึงแม้ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว แต่ด้วยเมฆมืดครึ้มเหมือนฝนจะตก ทำให้แดดไม่ร้อน เดินทางได้สบายๆ เหลือระยะทางอีก สามสิบห้า กิโลเมตร เรายังคงไม่ใช้เส้นทางหลัก แต่ใช้เส้นทางเล็กๆ ลัดเลาะไปตามหมู่บ้าน
เข้าเลยได้ไหมครับ ไม่กลางครับ เข้าไปแวะถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาครับ ครับผมขอบคุณครับ ทางขึ้นจะเป็นเนินนิดนึงนะครับ รถต้องใช้เกียร์ต่ำ ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ นี่ผมมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้ รู้สึกได้ว่ามันตื้อๆหน่อย แต่ไม่ไม่ชันมากครับ ถนนสวนกันนะครับ ระมัดระวังด้วย แต่ว่าถนนสวนกันเนี่ยควรจะมีเส้นแบ่งเลนสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่ารถวิ่งทางเดียว ระมัดระวังด้วยนะครับ
แล้วเราก็มาถึงเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าเวลาประมาณบ่ายโมง และเมื่อมาถึงเราสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื่น อากาศบริสุทธิ์ ท่ามกลางความเขียวขจีของต้นไม้และทิวเขาโดยรอบที่สวยเหมือนภาพวาด บรรยากาศแบบนี้ส่วนใหญ่ต้องเดินทางไกลถึงภาคเหนือจึงจะได้เห็น
เคยไปง้ออาจารย์เกษมชัยอะ ตอนเคยเล่าให้ผม
หลังจากการเดินทางในครั้งนี้ ทำให้ได้เปิดโลกกว้างและได้ประสบการณ์ใหม่ๆ พาร่างกายมาสูดอากาศบริสุทธิ์และชาร์จพลังชีวิตให้เจอสิ่งดีๆข้างหน้าต่อไป